กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำก็พบปะพี่น้องประชาชน เห็นประชาชนมารอให้การต้อนรับด้วย แล้วก็บอกให้นายกบอกว่าอยากให้เป็นนายกอีกสมัยหนึ่งต่อไปเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนหลายๆคนจับตามองเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ตรงนี้นายกเองก็ได้มีการพูดด้วยนะ บอกว่าถ้าเกิดใครชอบยังไงอะเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ก็อย่าเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวให้ส่งเสียงออกมาหน่อย บอกออกมาหน่อย
อืม
บอกว่าชื่นชอบ
คือเหมือนตัดพ้อแหละ เพราะว่าหลังจากออกนโยบายมาเนี่ยมีแต่คำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
เออ ค่ะ
มีแต่เสียงเตือนเสียงห้ามเสียงให้ระมัดระวังก็เลยไปบอกประชาชนว่าถ้าคุณถูกใจอ่ะโพสต์หน่อย
อืม ค่ะ
พูดหน่อย
เออ
ประชาชนคนอื่นเขาจะได้รู้กันบ้างว่า เออนโยบายเนี้ยมีคนสนับสนุนนะ
ค่ะ อยากให้ส่งเสียงดังๆ บอกว่าคนทำงานเองก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้ค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ไปพร้อมกับทางคณะนะคะ ท่านก็เดินทางมาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พระอารามหลวงนะคะ แล้วก็ได้มีการทักทายพี่น้องประชาชนที่รอให้การต้อนรับอยู่ บอกสั้นๆค่ะ บอกว่ารู้สึกดีใจที่ทุกคนมารอต้อนรับนะคะ จากนั้นท่านก็เดินเข้าไปกราบสักการะพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็นมัสการขอพร พระศรีรัตนมุนีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ในขณะที่คุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศด้านในโบสถ์ใช่ไหมข้างนอกโบสถ์ค่ะ
อืม
ก็มีทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่ค่ะ แล้วก็คุณอนงวรรณเทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนก็มาให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีแบบอบอุ่นเลย นี่บางคนก็มาถ่ายรูปกับบิ๊กโจ๊กด้วย นี่ค่ะ แล้วก็มีการชูป้าย ชูป้ายให้กำลังใจ พร้อมกับบอกนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ว่าชาวพิษณุโลกสนับสนุนนโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยต่อเนื่องกันไปเลยค่ะนายกก็เดินลงพื้นที่นะคะ แล้วก็ตรวจเยี่ยมโรงผลิตน้ำประปาที่เทศบาลนครพิษณุโลกในอำเภอเมือง อำเภอพิษณุโลกนะคะ ตำบลในเมืองอำเภอพิษณุโลกด้วย แล้วก็มีการพูดคุยถึงปัญหาน้ำประปาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพราะว่ามีรายงานมาบอกว่าในพื้นที่เนี่ยน้ำประปาไม่สะอาด แล้วก็ยังเข้าไม่ถึงในบางพื้นที่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน บอกชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้อุปโภคบริโภคได้ค่ะนอกจากนี้ท่านนายกก็ยังยืนยันกับทางประชาชนนะคะ ว่ารัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของทุกคนเลย แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถด้วย บอกว่าเพราะว่าเราเองเป็นรัฐบาลของประชาชน แล้วก็ตระหนักดีถึงปัญหาความเดือดร้อนที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะลดค่าไฟ ลดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็พยายามที่จะผลักดันนโยบายเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะทำให้เงินเข้ากระเป๋าของพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วท่านยังพูดถึงเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โดยระบุบอกว่าวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ทุกท่านในที่นี้ที่อายุ สิบหก ปีหรือว่ามากกว่าก็จะได้เงินคนละ หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้ท่านก็ยังให้เหตุผลด้วยนะคะ บอกว่าลองคิดดูสิ ถ้าเกิดบ้านหนึ่งนะ มีคน สาม คน ห้า คน เจ็ด คน ท่านได้เงิน สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น ท่านจะสามารถที่จะเอาไปตั้งตัวได้เลย เปลี่ยนชีวิตได้ ทำธุรกิจใหม่ๆได้ ลองคิดดูว่ามีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็เงินที่ได้เนี่ยไปใช้ที่กรุงเทพก็ไม่ได้นะ ต้องใช้ในเขตที่ท่านอยู่ มันก็จะพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ด้วย ตรงนี้เห็นว่ามีหลายท่านไม่เห็นด้วย แต่ว่าเราก็พยายามที่จะรับฟังความคิดเห็น เพราะว่าเป็นรัฐบาลของประชาชนค่ะ
จากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่าน X นะคะคุณผู้ชมหรือว่า Twitter เก่าเนี่ยนะคะพูดถึงโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ค่ะบอกว่าเรื่องนี้ก็เข้าใจนะว่ามีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะแต่ว่าในฐานะรัฐบาลของประชาชนค่ะขอรับฟังทุกความเห็นเพื่อเอามาปรับให้ดีแล้วก็ให้ตรงใจทุกคนนะคะผมอยากให้เราลองนึกภาพไปด้วยกันนะคะว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์จะมีเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรมท่านจะผลิตสินค้ามารองรับหรือไม่นะคะแล้วก็จะต้องซื้อวัสดุผลิตสินค้าวัตถุดิบต่างๆเพิ่มเติมหรือไม่จะจ้างคนใหม่ไหมจะจ้างคนเพิ่มไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเงินที่เข้าไปอยู่ในกระเป๋าประชาชนตั้งเท่าไหร่มันจะถูกใช้นะคะคือเราตั้งใจให้เอาไปถูกใช้เนี่ยในพื้นที่ตามบัตรประชาชนดังนั้นเนี่ยเราต้องการพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ไม่ใช่พัฒนาเมืองใหญ่แค่อย่างเดียวค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ท่านนายกยังบอกด้วย บอกว่าถ้าเกิดเห็นตรงกับผม แล้วก็ชอบโครงการนี้อยู่ อย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วย โดยที่ไม่มีเหตุผลเนี่ยมายับยั้งโครงการนี้ ขอให้ส่งเสียงออกมา ออกมาบอกพวกเราบ้างว่าท่านมีความสุข แล้วก็ดีใจที่รัฐบาลทำให้แบบนี้ เราเองก็อยากได้กำลังใจจากทุกคน เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานให้พี่น้องประชาชนจริงๆครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย